โอ้มาแล้วครับที่ดินราคาอย่างเบาอย่างถูกเลยไร่ละแสนกว่าบาทอ่าแสนกว่าบาทเองนะครับซื้อแล้วโฉนดคุดแดงพร้อมเลยน้ำมีไฟฟ้ามีประปามีขุนเขาสวยงามอยู่ข้างหลังไปไปคุยกับเจ้าของใจดีของเราก็ว่าแล้วอยู่ที่ไหนแล้วมันจริงไหมว่าไร่ละแสนกว่าบาทไปกับกล้องก่อน อันนี้มาอยู่ด้านหลังนะครับมาอยู่ด้านหลังมาอยู่กับขุนเขามาอยู่กับโอ้โหบรรยากาศแต่ดินที่นี่ถือว่าดีเลยนะแต่เดี๋ยวผมไปพิสูจน์ก่อนว่ามันจริงไหมว่าที่ดินเนี่ยไร่ละแสนกว่าบาทไปไปคุยกับเจ้าของใจดีของเรากันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าก่อนอื่นผมยังไม่ถามแล้วว่าชื่ออะไรยังไม่ถามด้วยว่าอยู่ที่ไหนผมถามก่อนเลยว่าจริงไหมครับว่าที่ดินไร่ละแสนกว่าบาท
จริงค่ะ
ไร่ละแสนเท่าไหร่ครับ
หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทค่ะ
หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน
ใช่
น้ำมันท่วมหรือเปล่ามันถึงถ่ายถูกขนาดนี้ครับ
ไม่มีค่ะ
ประวัติน้ำท่วมไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไร่ละแสนกว่าบาทอ๋อถือว่าคุ้มค่ากับยุคนี้สมัยนี้สำหรับคนที่เงินทองในยุคนี้หายากเนาะ
ค่ะ
ว่าแต่ตอนนี้ผมเรียกอ่าเราอยู่ที่ไหนกัน
เราอยู่ที่วัดบ่อลึก อำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาทค่ะ
อ๋อวัดบ่อลึกหนองมะมงชัยนาท
ใช่
อันนี้คุณอะไรครับเนี่ยครับ
เจี๊ยบค่ะ
โอ้สวัสดีครับวันนี้ได้มาพบกับคุณเจี๊ยบแล้ว
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวภูเขาข้างหลังเนี่ยผมมาบรรยากาศอย่างเงี้ยค่อนข้างจะคุ้นๆนิดนึงตรงนี้นี่ผมเคยว่าผมเคยมาครั้งสองครั้งแล้วมั้งใช่แปลงพ่อเทียนไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเรียกว่าพ่อเทียนหรือลุงเทียน
ลุง ลุงค่ะเป็นเป็นหลานลุงเทียน
วันนี้มานั่งอยู่ตรงนู้นด้วยอ่าเอาอย่างไงก็ง่ายๆสำหรับคนที่ติดตามกันเลยไหนแปลงนึงมันกี่ไร่ครับเนี่ยขอถามหน่อย
ใช่ ค่ะ เอ่อ แปลงหนึ่งเราจะแบ่งเป็นห้าไร่นะคะ
แปลงละห้าไร่
ใช่ค่ะ
ก็คือเนี่ยที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้เลยแต่เรายืนอยู่ด้านท้ายแปลงเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
หลังแปลงจริงไหมครับเป็นคลองส่งน้ำ
ใช่ค่ะ
น้ำแล้วน้ำมันมีไหมตอนนี้
ตอนนี้ก็ยัง ยังมีนิดหน่อยค่ะ
ฝนมันไม่ค่อยตก
ใช่ค่ะ
ปีนี้ฝนตกน้อยมากแต่เมื่อกี้ผมถามลุงเทียนและลุงเทียนมาอยู่กับเราด้วยว่าน้ำมันไม่ท่วมถึงมันจะมีคลองแต่คลองมันเนี่ยน้ำไม่ล้นออกมา
ใช่
สบายใจได้
ไม่ล้นแน่นอนค่ะ
อันนี้หน้ากว้างนะครับ เป็นร้อยเมตรเลยมั้ง เนี่ยจากเนี่ยไปถึงนู้นอ่ะประมาณร้อยกว่าเมตรร้อยสามสิบเมตรคร่าวๆนะครับคร่าวๆ
ค่ะ
อ่าแปลงละห้าไร่เนี่ยที่เห็นห้าไร่ตรงนี้สองแปลงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าเนี่ยเนี่ยยังไปถึงรถเลยนะครับอ่ะ
จนถึงเสาหลักแบ่งห้าไร่
แล้วไฟฟ้ามันจะมีไหม
ค่ะ กำลังขอค่ะ
กำลังขอขยายเขต
ใช่ค่ะ
ประปาล่ะครับ
เหมือนกันค่ะถึงแน่นอนใกล้ๆนี้เองค่ะ
มี อ่าไฟฟ้ามีประปามีแล้วตรงนี้ถนนของใครเขาล่ะ
ใช่ ตรงไหนเอ่ย
เนี่ยที่เรายืนอยู่เนี่ยครับ
เป็นสาธารณะค่ะใช้ได้
สาธารณะ
ใช่ค่ะ
ยกให้หลวงเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วจะมีใครมาปิดกั้นถนนเราไหม
ไม่มีทางค่ะ
สบายใจได้
สบายใจได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปคุยกันไปคุณอ่าคุณเจี๊ยบครับ
ค่ะ
ตรงนี้มัน ถ้าจำไม่ผิดมันอยู่ใกล้วัดอะไรนะ
เอ่อ วัด
ใช่ที่ใกล้ที่สุดใช่บ่อลึกไหม
ใช่ค่ะ
อืมเดี๋ยวขอโทษนะคุณเจี๊ยบได้อยู่ในพื้นที่นี้ไหมหรืออยู่ต่างจังหวัด
ไปทำส่วนใหญ่อยู่กรุงเทพอะค่ะไม่ค่อยไม่ค่อยได้กลับมาใช่ก็เลย
อยู่ ไปทำงานกรุงเทพ
เอ่อ ทำงาน <chuckles>
อ่าทำงานที่กรุงเทพ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นอะไรกับลุงเทียนเนี่ยฮะ
เป็นหลานค่ะ
เป็นหลานเลยอ๋อ
ใช่ค่ะ
โอเคครับนี่ลุงเทียนนี่เขาขายไปสามสิบสี่สิบห้าสิบแปลงแล้วมั้ง ขายไปหมดแล้ว
ใช่
อ่าแล้วต่อจากเขาเลยก็เลยขายไปเลยแต่เราเป็นแปลงใหญ่หน่อย
ใช่ค่ะ
อ่ะไปใครสนใจยังไงก็ลองดู ห้าไร่นี่คำนวณแล้วคุณจะเป็นเงินเท่าไหร่ครับ
ห้าไร่ก็เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพันบาทค่ะ
มันมาจากไหนมันก็เอาจาก
มัน
หนึ่ง
หนึ่งไร่หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท
สี่หมื่น คูณห้า
ใช่ถูกต้อง
อ่าแล้วก็ออกค่าโอนให้ด้วย
ใช่ฟรีโอนค่ะ
ฟรีโอนให้ด้วย
ฟรีรังวัดค่ะ
อ๋อสบายใจได้คอรอรับโฉนดอย่างเดียว
ใช
ตอนนี้โฉนด่นี่อยู่ในเรื่องของการเตรียมการแบ่งแยก
ใช
อ่ะเดี๋ยว่เราเดินไปเผื่อไปเจอลุงเทียนกันนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยชี้จุดที่ผมว่าห้าไร่มันอยู่ตรงไหนกันนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
โอ้ภูเขาถือว่าสวยเลย
สวยเลย
อันนี้ก็ห้าไร่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มันมีสามแปลงคือตรงนี้หนึ่งแปลงแต่หน้ากว้างอันเนี้ยที่ผมหาข้อมูลรู้สึกจะแปดสิบเมตร
ใช่ อาจจะแคบกว่าด้านนู้นนิดนึง
อ่าแคบกว่าฝั่งที่เราดูตอนแรกนะครับ
ใช่ ค่ะ
ขอบเขตมันก็จะมาถึงหลักตรงนี้
ใช่ตรงหลักแดงเลยค่ะ
พูดง่ายๆว่าจากแรกอ่าหลักแดงเนี้ยนะครับไปสุดที่ไถใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วก็ นี่กวาดไปเรียบเลย
ที่ปรับพื้นที่เอาไว้เลย
กวาดไปถึงนู่นเลยตรงถุง
ใช่
ต้นไม้ตรงรถนู่นเลยใช่ไหมครับ
ต้นใช่ค่ะ
เนี่ยห้าไร่ไร่ละหนึ่งสี่เก้าคูณห้าเข้าไปก็เป็นเจ็ดสี่ห้า
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็อีกสองแปลงไปไปดูกันแล้วจากนี้ไปกรุงเทพนี่ขับรถมานี่ไกลไหมครับ
ใช่ ก็ไปกลับภายในวันเดียวไม่ไกลนะคะประมาณ
สองร้อยได้ไหม
ประมาณค่ะ
สองร้อยกิโล
สองร้อยกว่าป่ะคะ
อ่าสองร้อยกว่าๆนิดนึงจาก
ใช่
อ่ากรุงเทพมานี่หรือจับง่ายๆเลยใครอยากจะรู้ว่าอยู่ตรงไหนคือให้จับพิกัดวัดบ่อลึก
วัดบ่อลึกอำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาท
อ่าชัยนาท
ใช่ค่ะ
นี่ใช่ไหมฮะหลัก
ใช่ค่ะ
หลักตรงนี้เอาง่ายๆเดี๋ยวหลายคนจะงงก็คือจากหลักตรงนี้เนี่ยนะครับไปถึงสุดป่านู้นเลยอ่ะร้อยกว่าเมตร
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปสุดตรงนู้นเลยน่ะตรงตรงที่ถ่ายไว้อ่ะ
ใช
อันนี้ห้าไร่หนึ่งแปลงที่หนึ่งนะครับ
่ ใช่
แล้วก็อีกครั้งหนึ่งพูดซ้ำพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งจะได้เข้าใจกันอันนี้ห้าไร่แปลงที่สองนะครับและอันนี้ห้าไร่แปลงที่สามอ่าถ้าใครเอาทั้งหมดสามแปลงเลยล่ะ ลดราคาไหม หรือให้มาคุย
มาคุยกันก่อนดีกว่า
โทรมาคุยกันก่อนดีกว่าอ่า
ใช่ค่ะ
อ่าแปลงนี้ถ้าเกิดสมมุติคนสนใจเนี่ยนะชมได้ทุกวันไหมครับคุณเจี๊ยบครับ
ได้ค่ะโทรเข้ามาก่อนนะคะ
แล้วใครจะเป็นคนพาชมอ่ะ
เดี๋ยวถ้าเจี๊ยบว่างค่ะเดี๋ยวเจี๊ยบจะมาแต่ว่าอยู่ตรงเนี้ยจะมีคุณลุง standby อยู่
คุณลุงเทียนเนี่ยนะอ่าคอยวิ่งมารับให้
ใช่ ใช่ค่ะ
ขาแกก็เจ็บด้วย <laughs> น่าจะดีขึ้นแล้วล่ะครับอ่าวันนั้นมากับคุณอะไรนะคุณเข้า
<chuckles> แข็งแรงค่ะแข็งแรง
มาคุณเข้าฟ่าง
อ๋อ
อ่าลูกสาวลูกสาวกำลังใจดี ไปเดี๋ยวเราเดิน
แข็งแรง
เราเดินไปหาแกด้วยนะครับ
ค่ะ
ต่อมาจากแปลงกันเลยใช่ไหม แปลงลุงเทียนอยู่หลังรถใช่ไหมครับ
ใช
อ่าของเรามันเหมือนเป็น
่
story เป็นเรื่องเล่าเป็นเรื่องราวต่อต่อเป็นภาคหนึ่งภาคสองภาคสามอ่า
<chuckles>
มาดูกันเรื่อยๆครับ แสดงว่าไฟฟ้าเนี่ยเดี๋ยวจะต่อจากลุงเทียนเข้ามา
ใช่ค่ะใช่
ประปาก็ต่อจากลุงเทียนเข้ามา
ใช่ค่ะ
เอ๊ะคุณเจี๊ยบทิศทางมันไปทางไหนกันจำได้ไหมตะวันออกตะวันตก
ด้านนู้นจะอยู่ทิศทางตะวันออกค่ะ
ภูเขาอันนู้น
ใช่
ตะวันออก
ค่ะ
อ่าตรงนี้การันตีได้ว่าน้ำไม่ท่วมใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะไม่ค่ะเรามีคลองน้ำอยู่ด้านหลังสบายๆด้วย
คือน้ำเนี่ย
น้ำไม่ท่วมค่ะ
คลองน้ำข้างหลังเนี่ยเวลาน้ำเราเอ่อหรือล้นมันก็ลงคลอง
ใช่ถูกต้อง
แต่ขอ ขออย่างเดียวคือน้ำอ่ะคลองล้นจะเอ่อมาหาเรา
ไม่ค่ะไม่
อ่าเมื่อกี้สอบถามลุงเทียนแล้วนะครับประวัติการล้นเอ่อไม่มี
<chuckles> ค่ะ ไม่มีไม่มี
แถวนี้ดินมันค่อนข้างจะเป็นดินร่วนปนทรายร่วนซุยปลูกพวกข้าวโพดเหมาะเลย
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วข้างๆนี่บ้านคนเยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมีล้อมรอบเลย
นี่ตรงนี้ก็มี
ใช
อ่ามีบ่อ่น้ำขุดน้ำได้แล้วเข้าจากลาดยางมานี่ถึงกิโลไหมคุณเจี๊ยบ
เออ ประมาณเกือบกิโลนะคะ
เกือบกิโลจากลาดยางเข้ามา
ใช่ถูกต้องใกล้ๆเลยค่ะ
อ่า อ่ะเดี๋ยวเราเดินกันไปเห็นเดี๋ยวจะเห็นอ่าหมู่บ้านเห็นอะไรกันไปเรื่อยๆ
ค่ะ
รู้สึกว่าประปานี่อยู่ใกล้ๆกันเลย
ใกล้มาก
อ่าคุณพ่อเทียนนั่งสบายใจเฉิบอยู่ริมต้นไม้ใต้ต้นไม้นะครับ
<chuckles>
อ่าเดินกันไปดูของแกนี่ขายหมดแล้ว <laughs> ไปทักไปทายกันซะหน่อยนะครับ
หมดแล้ว <chuckles>
อ่ะระหว่างเดินไปเดี๋ยวผมก็จะหมุนตัวให้เห็นเรื่อยๆ ข้างหลังนี่รู้สึกจะมีบ้านคนอยู่เยอะเหมือนกัน นู่น
ล้อมรอบเลยค่ะเพื่อนบ้านเยอะมาก
แต่ต้นไม้มันบังคุณเจี๊ยบต้นไม้มันบังมาเลยมอง่
ใช่ ใช
ยากนิดนึง ถ้าใครเห็นหลังคาส้มๆนู้นน่ะคือถนนลาดยางอ่าทางเข้านู่นน่ะนะครับอ่า ไปไปคุยกันไปไปสัมภาษณ์พ่อเทียนหน่อยเพื่อให้คนที่ติดตามเนี่ยได้สบายใจเลยเอ้ยมีพ่อเทียนมานี่สบายใจเพราะเห็นหน้าค่าตากันมาเยอะแล้วอ่าสบายใจกันได้ อันนี้โฉนดก็น่าจะแบ่งแยกอยู่ประมาณสัก
<chuckles>
สามสี่ เดือนเนาะ
ใช่ค่ะใช่
ประมาณนั้น วางมัดจำแพงไหมถ้าเกิดใครมาชอบตรงนี้
เออสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
ห้าไร่ขายอยู่เจ็ดสี่ห้าใช่ไหม
เจ็ดสี่ห้าใช่ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ก็เอาเจ็ดหมื่นถ้วนได้ไหม
ได้ค่ะได้
เจ็ดหมื่นถ้วนอย่างง่ายๆเลย
ใช่ได้
คือมันเจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพันไปเอาเศษอะไรงงนะเอาก็แค่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยเจ็ดหมื่นถ้วนแปลงละอ่าแล้วก็ไปเก็บเงินสบายสบายอีกสี่ห้าเดือนไม่ถึงนาทีในช่วงโฉนดออก
<chuckles> ใช่ ใช่
ไปไปทักทายคุณลุงกัน
ใช่ค่ะ
อ่าสวัสดีครับพ่อเทียนครับ อันนี้พ่อเทียนตัวจริงเนาะ <laughs> เห็นหน้ากันบางคนนี่เห็นหน้ากันจนเป็น เอฟ ซี คุณพ่อแล้วเดี๋ยวก่อนอื่นสัมภาษณ์ก่อนคุณคุณพ่อ ของคุณพ่อเนี่ยผมมาสองรอบ หมดแล้วมั้ง
หมดแล้ว
ไม่มีเหลือ
ไม่เหลือ
เนี่ยใช่ไหมพ่อ
ใช่ เนี่ย หมดแล้วมีเจ้าของหมดแล้ว
อ่าเจ้าของที่ดูอยู่ก็คงเห็นเราบ้างนี่แหละอันนี้กลุ่มนี้หมดแล้วแล้วกลุ่มนู้นอีกนะพ่อเนาะเกลี้ยงแล้วพ่อกวาดตั้งแต่ทางเข้ามา
ใช่ ทางเข้ามา
เป็นที่พ่อหมดเลย
ใช่
ไฟฟ้าเดี๋ยวก็มานะพ่อเนาะ
ใช่
ประปา
ใช่เดี๋ยวก็มา
อ่า ผมถามก็พ่อก่อน ใครเนี่ยพ่อ
หลานสาว
หลานแท้ๆเลยนะ
ใช่
ไม่ใช่คนอื่นนะ
ไม่ใช่
อ่าการันตี
ลูกของพี่ชลูกของน้องชาย
ลุงตัวดำ
<laughs>
<chuckles>
เอฟ ซี สงสัยทำไมสีผิวไม่เหมือนกัน
เอา อย่างนั้นพันแม่เขาขาว
อ๋อเอาแซวเล่นครับพ่อ
<laughs> พันพ่อดำ
ครับ ทีนี้ผมมาถามให้สบายใจก่อนพ่ออันเนี้ย คุณเจี๊ยบแกมีอยู่สามแปลง
ใช่
อ่าแปลงละห้าไร่
ใช่
ขายอยู่ไร่ละหนึ่งสี่เก้าหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน
ใช่ ใช่
ห้าไร่ก็เจ็ดแสน สี่หมื่นห้าพัน
ห้าพัน
วางมัดจำ
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์หรือประมาณเจ็ดหมื่น
ใช่
พ่อการันตีว่าถูกนะ
กลมๆ
ถูก
ไฟฟ้ามี
มี
ประปามี
มี
น้ำท่วมด้วย
ไม่ท่วม
ไม่ <laughs>
ไม่ ไม่ท่วมนะพ่อนะ
ใช่ไม่ท่วมรับประกัน
มาสบายใจเอาอย่างนี้พ่อแสดงว่าใครมาซื้อสามแปลงเนี่ยหรือใครถูกใจอันเนี้ยรวมแล้วสิบไร่ก็แล้วแต่นะแล้วก็อันนู้นอีกห้าไร่ก็แล้วแต่
อ่า ใช่
แสดงว่ามีเพื่อนบ้านจากที่พ่อได้ตอนนั้นได้แบ่งขายไปเนี่ยรวมแล้วโอ้โหเยอะแยะมากมาย ไม่เหงา
ไม่เหงา
อีกนานไหมพ่อก็เขาจะมาปลูกบ้านกัน
บางคนเขา เริ่มเริ่มจะ มาทำห้องน้ำแล้ว
เริ่มเตรียมแล้ว
ใช่บางคน
มันเพิ่งขายหมดเดือนนี้
ใช่เออ
<laughs> เพราะฉะนั้นเขายังไม่ได้เตรียมอะไรมาก
ใช่ คล้ายๆเขายังไม่เตรียมอะไรมากเผื่อเขามามาดูที่ดูทางเขาก็จะได้มีห้องน้ำใช้เขาว่าอ่ย่างนั้น
อ่า อา ส่วนใหญ่เขาซื้อทำอะไรกันพ่อ
อ้าวเขาก็เอาไว้มาปลูกพักผ่อนมั่งอะไรบ้าง
อ่าเอาไว้
ทำสวนเกษตรนิดๆหน่อยๆใช่
อ่าเอาไว้พักผ่อนเอาไว้เรื่องต่างกัน นี่พ่อครับแล้วอย่างเงี้ย สมมติอันเนี้ยแปลงใหญ่ๆเนี่ยแปลงละห้าไร่เนี่ยพ่อคิดว่าเขาซื้อไปเขาไปทำอะไรดี
ปลูกบ้านก็ได้เนอะลุงเนาะ
ปลูกบ้านก็ได้ทำการเกษตรก็ได้หรือจะทำอะไร
ปลูกบ้าน
รีสอร์ทก็ได้เนอะลุงเนาะ
ทำสวน
รีสอร์ททำสวน
อ่า มันมีถนนมันมีทางเข้ามันมีความสงบ
ใช่ ใช่
แต่ปีนี้พ่อว่าไหมฝนตกน้อยหน่อย
ตกน้อยหน่อย
ไม่เยอะมาก
ไม่เยอะ
อ่าเนี่ยยังยังแต่มันไม่ได้แห้งแล้งนะถามถามว่ามันตกเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นน้ำอะไรมากมายไหมมันไม่ค่อยมี
มันไม่ค่อยมี
อ่า นี่พ่อภูภูเขาวันนั้นผมถามพ่อสองคลิปแรกอันนี้ภูเขาอะไรนะพ่อนะเขาขาด
เขาขาด ใช่
แล้วข้างหลังเราละพ่อ
เขาพนมเกิน
เขาพนมเกินผมก็เป็นคนที่พูดแล้วไม่ค่อยจำซะด้วย <laughs> จำไม่ค่อยได้อะพ่ออ่าแล้วเพื่อนบ้านแถวนี้นี่เยอะไหมพ่อ
เยอะเนี่ยมีรอบเลยเนี่ย
แต่ต้นไม้มันบัง
ต้นไม้มันบัง
แต่ปากทางเข้ามานี่เยอะแยะมากมายเลยอ่า อันนี้คือใครซื้อไปก็แหม ผ่อนหรือสดถามหน่อยผ่อนได้ไหม
<laughs>
คุณเจี๊ยบบอกว่า
ได้
อันนี้อันนี้เราแบ่งเนาะแบ่งให้คนที่แบบอยากได้เนาะลุงเนาะ
อ่า
เออเออ
อืมเราแบ่งออกมาแล้วเราไม่ได้ขายยกใหญ่เลยอย่างเงี้ยแต่ถ้าจะ
คือ อ่า
เออ
ซื้อใหญ่เลยก็ได้
อ่า
นี่เราอยากให้คนที่แบบเอ่อ มีทุนทรัพย์น้อยหน่อยเนาะสามารถซื้อไปได้
ห้าไร่
ใช่
เหมาะกับยุคสมัย
สิบไร่เออ
ใช่
จับต้องได้
ใช
ใช่
คือคุณเจี๊ยบ่เนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่
ใช
ใช่
จะวิ่งมารับจะวิ่งอะไรมาดูแลยากอ่ะก็เลยขายแปล่งใหญ่ไปเลย
่ ใช ใช
ใช่
จบไปเลยใคร่มาปลูกบ้านใครมาทำสวนใครมาทำอะไรก็สบายสบายเลยอ่า พ่อแล้วถนนตรงเนี้ยขอขอให้พ่อการันตีนิดนึง มันเป็นถนนสาธารณะ
สาธารณะ
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาเลยสาธารณะ
อ่า อ่ะแถวนี้นี่พ่อดูแล้วใครซื้อไปนี่ลูกค้าพ่อที่มาดูนี่โอ้โหสี่สิบห้าสิบคนอะไรทั้งหลายที่มาซื้อกันเนี่ยเขากลัวเรื่องอะไรกันบ้างพ่อ
ก็เขาก็ถามว่ากลัวน้ำท่วม
อ่านี่ไม่ท่วมสบายใจ
เอา แต่ทีนี้มันก็ไม่ท่วม
แล้วไฟป่ามีไหม
ไม่มี
ไม่มีด้วย
ไม่มี
อืมอันนี้รู้สึกจากตรงนี้ไปชัยนาทประมาณกี่โลเนาะจำไม่ได้อีกอะ
จำไม่ได้เดียว
สามสิบได้ไหม
สามสิบกว่ากิโล
สามสิบกิโลก่อนจะมาเนี่ยผมไปวัด แวะวัดหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเท่าผมจับกิโลมามันสามสิบกิโล
อ่า อ่า
คร่าวๆนะ
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ไกลมากที่กรุงเทพนี่สองร้อยกว่าเลยเหรอ
สองร้อยกว่ากิโล
สองร้อยกว่าป้าลุง
ประมาณนั้นนะนะคร่าวๆแล้ว
ก็ประมาณ
ประมาณสองร้อยกว่ากิโล
กันเนาะ อ่าเพราะฉะนั้นข้อมูลโดยเฉพาะนี่ก็ให้หมดแล้วไม่น่ามีอะไรมากนี่เดี๋ยวให้ดูดินนิดนึงดินถือว่าดินใช้ได้เลยนะมาพัฒนาดินซะหน่อย พ่อแล้วแถวนี้เขาปลูกอ้อยกันเยอะไหม
มัน มันก็มีมีทั่วไป
แล้วเขาปลูกแล้วเขาจะเผาทำให้แบบระบบ
ไม่เผาไม่เผา
เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้เผาแล้วเนาะ
ระบบนี้เขาใช้รถรถตัดแล้ว
ไม่ใช่หรอกคนเฒ่าคนแก่มาจากกรุงเทพมาจากในเมืองหลวง
เออ
หนีฝุ่นหนีควันหนี พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรกันมาทั้งไหนแหละเดี๋ยวหนีเสือป่าจระเข้มาเจอที่นี่ควันอ้อยเอาไม่หวัดไม่ไหวเลย
ที่นี่เขาเริ่มเอารถตัดแล้วเ
ไม่
อ่า
พราะว่าเถ้าแก่โรงงานเขาจะใช้รถแล้ว
อ่าโอเคสบายใจได้
เผาเขาไม่รับแล้วเนาะ
เออ
อ่า
อืม
เอ๊ะลืมเลยจะจบคลิปแล้ว
เขาไม่มีรับมั้ง
เบอร์ติดต่อคุณเจี๊ยบเบอร์อะไร
ศูนย์แปดสี่
ต่อเลยครับ <laughs> ตื่นเต้นลืมอีก <laughs> อ่ะเอา
ศูนย์แปดสี่ศูนย์เก้าห้าเก้าหนึ่งห้าเจ็ดค่ะ
อีกสักรอบสิครับ
ศูนย์แปดสี่ศูนย์เก้าห้าเก้าหนึ่งห้าเจ็ดค่ะ
อ่าโทรมาเบอร์นี้ได้เลย
ใช่
ถ้าคุณเจี๊ยบไม่ได้มารับถ้ามาได้ก็จะมาแต่ถ้ามาไม่ได้
มา
ก็หลานหลาน
คุณพ่อเทียนหรือลุงเทียนนี่แหละ
หลานหลาน
ลุงเถียง
อ่าจะมารับให้
สุดหล่อ
ใช่
<laughs> จะได้ไม่
สุดหล่อ
จะได้ไม่แปลกใจกัน
ค่ะ
ไปเจอวัดอะไรนะ
วัดบลึก
วัดบ่อลึกเอ๊ะพ่อเมื่อกี้
วัดบ่อลึก
ตำบลอะไรนะพ่อ
ตำบลวังตะเคียน
วังตะเคียนตำบลวังตะเคียนอ่าจะได้ไม่งงกันคือบางทีเนี่ยเราแชร์พิกัดหน้าที่จะงง วัดบ่อลึกนี่อยู่ตรงนี้เองนี่นี่นี่ใช่ไหมพ่อ
วัดบ่อลึกจะง่ายหน่อย
เนี่ยอยู่ข้างหน้าเอง
ใช่
ใช่
อ่าเป็นวัดค่อนข้างใหญ่ๆประจำตำบลเลยแล้วอย่างเงี้ยคนมาซื้อไปพ่อ ไปโรงพยาบาลไหนเนี่ยถ้าไม่สบายเนี่ย
หนองมะโมงอำเภอหนองมะโมง
อำเภอหนองมะโมง
กี่กิโลล่ะครับเนี่ย
ไปจากนี่สิบกว่ากิโล
ไปตัวอำเภอเลยเอ้าอย่างนี้เวลาคนจะซื้อของกินของอยู่ก็ต้องไปที่ตัวหนองมะโมงสิอย่างเงี้ย
ใช่ มันมีหลายที่หนองมะโมงหนองฉางทุ่งนา
หมายถึงของกินของใช้นะพ่อนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วตลาดนัดแถวนี้มีเยอะไหม
ตลาดนัดมีมีใกล้บ้านสามโลก็มีห้าโลก็มีเพราะมันืมีอยู่ทั่วไป
อ ม เอาง่ายๆเลยไม่อดไม่อยากแน่นอน
ไม่อด
มาอยู่ที่นี่คืออิ่มหนำสำราญ
ใช่ ใช่
ของกินมีของใช้มี
ใช่
อ่าแล้วอนามัยไกลไหมพ่อ
ไม่ไกล ประมาณสามกิโล
อนามัยอะนะ
ใช่
บางทีนิดๆหน่อยๆจะได้ไม่ต้องไปโรงพยาบาล
ใช่
อ่าโอเคครับอ่ะคุณเจี๊ยบมีอะไรฝากท่านผู้ชมสักหน่อยไหม พอมาเจอพ่อเทียนนี่พ่อเทียนแย่งพูดหมดเลย
<laughs> เขา หาตัวจับยากต้องให้เขาพูดเยอะ
<laughs> สุขภาพดีไหมพ่อช่วงนี้
เออก็ยังชั่ว
ดีกว่าครั้งแรกๆนะ
เออ
อ่าอ่ะคุณเจี๊ยบฝากอะไรท่านผู้ชมสักหน่อย
ๆค่ะตรงนี้นะคะ รีบกันหน่อยนะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยหมดเร็วมากๆ ด้วยราคาด้วย แล้วก็เอ่อคลองข้างหลังเนาะที่มีน้ำ
อ่า แต่ตอนนี้ไม่มีน้ำ
ค่ะ
<laughs> คือมันเป็นคลองน้ำ
<laughs> ใช
เดี๋ยวจะมี่น้ำแต่ตอนนี้ไม่มีน้ำเพราะฝนมันตกน้อย
ใช่ ใช่
พ่ออีกครั้งหนึ่งพ่อพ่อการันตีว่าไม่ท่วมนะ
ค่ะ
ไม่ท่วม
ไม่ท่วมไม่
อ่า
ไม่
ท่วม
คือไม่ได้กลัวอะไรหรอกกลัวน้ำมันท่วมคลองไม่ใหญ่มาก
ท่วม ไม่ท่วม ไม่ใหญ่
ประมาณสักเมตรกว่า
คลองเล็กๆค่ะ
มันมัน
คลอง
คลองเล็ก
เหมือนคลองซอยอ่ะ
คลองผ่านน้ำออก
ๆใช
อ่า
่
เมื่อกี้คุณจะพูดต่ออีกนิดนึงครับรบกวนนิดนึง
ค่ะ
ให้ชวนท่านผู้ชมมาชมซะหน่อยให้รีบยังไงรีบก็อยู่แล้วเพราะราคามันจับต้องได้
อ๋อ เอ่อหนึ่งไร่หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท
อ่า
ถูกมากๆใช่หายากมากๆแล้วก็ทุกอย่างค่ะทางเข้าหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่ค่อนข้างติดกับถนน
หายาก อ่า ใกล้ถนน
คือมันใช่ไม่ไกลเลยอะค่ะ
ใกล้ชุมชน
ใช่แล้วเราอะอยากขายให้กับคนที่เอ่อเหมือนเก็บเล็กผสมน้อยเนาะที่เขาพอจะสามารถซื้อได้
อ่า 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 โอเคครับ
ใช่รีบๆกันหน่อย
ได้ ก็ใครสนใจยังไงเนี่ยลองดูแล้วกัน ผมทวนใหม่พูด
ใช่
คลิปนี้อาจจะพูดซ้ำนิดนึงเพื่อจะให้มองภาพออกก็คือมีเนี่ยแปลงนี้ห้าไร่ อ่ะ ถัดไปอีกห้าไร่
ค่ะ
ฝั่งนู้นหนึ่งไร่ อ่า ขอโทษอีกหนึ่งแปลงอีกห้าไร่ใครสนใจยัง่ไงก็มาเลือกเอาแล้วกันมาชมกัน
ใช
ก็โทรหาคุณเจี๊ยบก็ลองไปสอบถามกันดูแล้วกัน
ค่ะ
อ่ะ วันนี้ยังไงขอบคุณคุณเจี๊ยบมาก ขอบคุณพ่อเทียนมาก
ได้ขอบคุณค่ะ
ขอให้หายขายได้ไวๆนะครับพ่อนะ
คร
ขอบคุณค่
อ่าหายไวๆ
ับขอบคุณ
ะ
รักษาสุขภาพครับ
ครับ
ขอบคุณมากคุณเจี๊ยบครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ